สวัสดีครับวันนี้มาดูพระพุทธชินราชนะครับ เป็นพิมพ์ต้อนะ พิมพ์ต้อจะเป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะ สุดทรงต้องจำนะครับ แบบนี้นะเรียกพิมพ์ต้อ เป็นต้อบัวเล็บช้างนะครับ แล้วก็จะมีต้อบัวขีดนะครับ นี่เป็นเล็บช้างนะ จะไม่มีขีด บัวจะไม่มีขีด สองสี่แปดห้านะครับ ข้างๆเป็นรอยประกบและมีตะไบแต่งนะครับ ตรงนี้ก็ผ่านการใช้มานะเนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นเนี่ยนะครับ หน้าผากอะไรเงี้ยนะ ตรงหน้าเนี่ยก็จะมีการใช้มาบ้างนะครับ ตอนนี้ราคาลงพอสมควรนะ สภาพนี้ผ่านการใช้มาเดี๋ยวสตาร์ทให้หมื่นห้าแล้วกันนะครับ มีโค้ดเนี่ยนะนะครับ ต่อโค้ดนะ ถ้าไม่ผ่านการใช้เนี่ยสตาร์ทให้หมื่นแปดนะครับ แล้วมาดูผิวอีกทีนะว่าสวยแค่ไหนนะ เหลืองๆหรือไม่เหลืองอะไรนะครับ นะครับสำหรับพิมพ์พื้นฐานทั่วๆไปนะ ที่แบบไม่ได้หายากนะครับนะ พิมพ์ต่อพิมพ์สังกติยาวสังกติสั้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็สุดท้ายอยู่ที่ความสวยนะครับ ประมาณว่าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าบวกลบอะไรเงี้ยนะครับนะครับสองหมื่นนะสวยอะไรเงี้ยนะครับยกเว้นพิมพ์ A นะพิมพ์ A ก็ยังได้หลายๆหมื่นอยู่นะครับ แล้วแต่ความสวยนะนะครับนะครับ หรือเป็นพิมพ์สองห้าหน้าใหญ่อะไรเงี้ยก็จะว่ากันไปอีกแบบหนึ่งนะนะครับ แต่ว่าถ้าพิมพ์ทั่วๆไปเนี่ยเอาเป็นว่าหมื่นแปดสองหมื่นบวกลบแล้วแต่สภาพแล้วกันนะ แบบนี้ก็จะหย่อนเยอะนะ แบบนี้ประมาณหมื่นห้านะครับนะ ใครมีนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะ ดูเป็นไม่เป็นไม่เป็นไรนะ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line at sign G U N C M นะ at sign G U N C M นะครับ